ครับสำหรับคลิปนี้นะครับของช่อง อาร์ม แอนด์ กันเดี๋ยวจะมาทำอะไรแผงๆอีกนะครับ เหมือนเดิมนี่นะครับ ที่ระยะ 50 เมตรนะครับ ตรงนู้นครับ เป็นเก้าอี้แดงนะครับ โอเคปืนนี้เป็นปืนลูกกดนะครับ ขนาด.22 LR มาดูว่าลูก.22 LR เนี่ยมันจะ ทำลายผิวของระเบิดได้หรือเปล่านะครับ นี่ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ผมเทสแล้วนะครับว่า ปรับปืนเรียบร้อยที่ระยะ 50 เมตร ปลอดภัยนะครับ ทดลองแบบปลอดภัย อย่าทำตามนะครับ อย่าเลียนแบบ เดี๋ยวมาดูกัน คลิปนี้กรณีที่ศึกษานะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง มันจะ ระคายผิวมันหรือเปล่านะครับสำหรับเหล็ก ที่เป็นวัตถุระเบียด นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย ไป หัวตะกั่วธรรมดานะครับ ไม่ใช่หัวแดง จะไปลองมาอยู่พื้นที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ใช้ท่านั่งยิงนะครับ ไปหินตรงนู้น เราจะยิงหนึ่งนัดก่อนนะครับ ถ้ามันแตกหรือไม่แตก เดี๋ยวเราก็ขอซ้ำอีก มาดูกันเลย รับรองนะครับ ไก่เกยไม่มีปัญหาไม่กระจายแน่นอน โอเค ไปดูนะครับว่า โดนหรือเปล่านะครับ ปืนจะวางไว้นี่ครับไปดูหน้าเป้า มาดูครับ โดนนะครับ นี่คือรอยกระสุนนะครับ ที่ยิงเข้าไปในเนื้อ <laughs> ไม่ระคายเคือง แต่ สำหรับคนที่อยากให้ลองอะไรอีกนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอก่อนเพราะว่า ปืนพกมันระยะใกล้เกินไปนะครับ ผมก็ไม่กล้ายิงเท่าไหร่ ต่อไปเดี๋ยวผมจะยิงอีกนัด ซ้ำอีกสักให้ดูสัก3นัด ให้มันโดนตรงรอยเนี้ย นะครับ เดี๋ยวผมจะเล็งต่ำหน่อยนึง เพื่อที่ไม่ให้เป็นการอะไรรบกวนของกระเดื่องมัน โอเค ตั้งไว้ที่เดิมนะครับ ครับต่อไปเป็นนัดที่2นะครับ ผมกะว่าจะเอาให้มันเข้า ตรงกลางลูกเลยนะครับ ว่า โดนร่องโดนอะไรไหมเนี่ยเมื่อกี้โดนไอ้ที่มันเรียบๆนะครับ ตรงคอ มาดูอีกนะครับ จะลองสักประมาณ3นัดพอแล้ว นัดที่2ครับ ไปดูกัน ไปดูนัดที่2โอเค ถึงหน้าเรียบร้อย ไม่รู้จะยังไง นัดนี้อยู่ไหนวะ นี่ครับ ต่ำลงมาหน่อยเดียวนะครับโดนล่อง โดนล่องโดนล่องนี่ ก็ ยังไม่ระคายเคืองครับแบบสียังไอ้นี่อยู่เลยเนี่ยไม่มีอะไรครับ มันเป็นเหล็กที่แข็งมาก ผมจะลองอีก นัดสุดท้าย นัดสุดท้ายนะครับ นัดที่3โอเค วางได้ดีมันค่อนข้างจะเล็ก มันเป็นเหล็กที่แข็งมาก ผมว่าไม่เข้าหรอก แต่ก็อยากจะยิงให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไล่ลำดับไป ปลอดภัยแน่นอนนะครับ อันนี้แค่ลองเปลือกมันเฉยๆ น่าจะตรงกลาง นัดสุดท้าย หมด ก็ดูนะครับ โอ้โหกลางลำครับ นี่ รอย ไม่มีบุบไม่มีอะไรเลย เฉยๆนะครับ ก็ได้แค่นี้ครับ ไม่ทำลายผิวของมันเลย นะครับขนาด.22 LR นะครับ ใครอยาก ได้อะไรยังไง คอมเมนต์มานะครับผมจะจัดให้ อย่างเดียว ตากล้องเตรียมวิ่งนะครับ เตรียมวิ่งนะครับ